เยอะแยะไปหมดของนะ
ไม่อยากเทสเสียง
งานเล็บงานเล็บผมขึ้นไปซ้อมไปเดี๋ยวตีหวานไล่แล้วไป
เสียงแล้ว
ไม่ให้
เดี๋ยว
มันไม่ แล้วมันไม่เชื่อว่าไม่เจอนี่
หาไม่เจอ
เราซื้อมาไม่ใช่หรอ
ซื้อมาแต่ไม่
แต่มันเยอะ
ไม่รู้อยู่ไหน
มันอันเล็กอ่ะ ไปดูให้น้อง ตามอีกตามใจอีก
ทุกคนตามใจ
ไป
ให้น้องเล่นเม็ดนึง
โอ้ยพี่ตีน้อง
ไปงอนแล้ว
ไปงอนเลยไปงอนให้มันนอนชักอยู่ดิ
ให้กันนะ
ไว้
ให้มันนอนชักอยู่ดิเออ
ไว้กับพื้นเลยเดี๋ยวได้หยิบเลย
ร้องไห้เดี๋ยวนี้เอง ไปร้องไห้เลย ร้องไห้เลยจะเอาอ่ะ
เอาแค่หู
ไปหาให้น้องปะ
อยู่
ไหนวะ
ไปทวิตเลยทวิต
ไปทวิตบอกเลยไงทำนี้ได้ไง
ขอลูกแก๊ปหน่อยครับ
บอกเลยขยับมี หมดยังเนี่ย
ไปซ้อมใช่ไหมถ้าไม่ได้
ไปใส่ก่อน
มา
เอาจริงนะ
ยิงไม่ได้
มันเป็น
เห็นไหม
จะไม่ได้เล่นซะก่อน
ลูกแดงๆมาแปะไว้ ตามรูนี้
ใส่เข้าไปใน ตอนเลิกแล้วกัน อุ้ยเรื่องมันเสียงดัง เดี๋ยวก็นึกว่าอะไรปป
อ่า
เดินม็อบกันหนีคนนึกว่า
อะไรเยอะแยะไปหมด
พรุ่งนี้เขาเดินกันนะแต่ก็ไม่
ไม่ลืมอะไรพี่บอก
ไปอย่าลืมนะเขียนนะ
นิ้วอย่างกลาง
บอกเน็ตด้วยนะ
ไม่ให้เดี๋ยวใบไม่เขียนนะ
ถ้าไปไม่เขียนคืนนี้ก็ไม่มีแก๊ปอ่ะ